เออช่วงล่าง ก็ถือว่านิ่มอยู่นะ ตัวนี้เจ็ด speed ด้วยนะครับ เป็นออโต้เจ็ด speed ก็ถือว่าโอเค กำลังดีนะฮะถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับ เป็น เอ เอ็ม จี ตัวสปอร์ตอยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองดูกันถนนโล่งๆละ นะเดี๋ยวลองดูโหมดสปอร์ตสักหน่อยว่าเอ่อ จะ ขนาดไหนนะฮะ Mercedes-Benz ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี ปี สองพันสิบสี่ นะครับผ่อนเดือนละไม่ถึง สองหมื่น บาทนะฮะราคาเต็มเนี่ยหนึ่งล้านกับหลักหมื่นเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าก็เป็น เอฟ ซี ของเราเนี่ยเดี๋ยวช่วงท้ายเนี่ยเราจะมีส่วนลดให้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคันนี้จะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับคือต้องบอกว่าด้วยตัว เอ เอ็ม จี เนี่ยเอ่อ เขาเน้นสปอร์ตอยู่แล้ว นะครับเป็นคูเป้สี่ประตูที่ต้องบอกว่าเฮ้ยมันโฉบเฉี่ยวดูน่าสนใจพอสมควรนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูส่วนต่างๆกันบ้างว่ามีส่วนไหนที่น่าสนใจนะครับสำหรับ เอ เอ็ม จี คันนี้เนี่ยเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ด้านหน้านะฮะเป็นกระจังหน้าแบบ Diamond Grille นะครับเนี่ยเป็นโลโก้เบนซ์ขนาดใหญ่เลยนะครับและด้านบนเนี่ยเป็นโลโก้แบบฝัง นะครับ ต่อมาในส่วนของไฟเนี่ยจะเป็นโปรเจคเตอร์ไบซีนอนนะครับแต่ยังไม่ได้เป็น Full แอล อี ดี นะ นะครับก็โอเคยังเป็นของปี สองพันสิบสี่ อยู่ นะครับ กระจังหน้ามาแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ล้อแม็กกันบ้างนะฮะล้อแม็กเนี่ยเป็นแม็กแท้จากโรงงานเลยนะครับเราจะได้ยางเป็นยางมิชลิน Pilot Sport ห้า ด้วยนะนะครับ สองสองห้าทับสี่สิบ ขอบ สิบแปด นะฮะเดิมๆโรงงานเลยนะครับอ่ะต่อมาฮะ มาในส่วนของกระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวด้วยเป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับ ประตูนะฮะ เป็น frameless ด้วยนะ เนี่ยเนี่ย เอ เอ็ม จี คือค่อนข้างเท่ตรงเนี้ยนะครับเป็น frameless นะเดี๋ยวผมจะพาดูรอบคันก่อนนะเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูด้านในพร้อมๆกันนะครับเนี่ยฮะร่องรอยจากการใช้งานค่อนข้างที่จะ น้อยนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะฮะรถใช้งานเนาะ นะครับพอพอมีอยู่บ้างพอมีอยู่บ้างนะครับเอ่อร่องรอยจากล้อแม็กก็พอมี นะครับตามสภาพ นะฮะแต่ก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับรถใช้งานเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะฮะ มาในส่วนของด้านหลังนะฮะไฟท้ายต้องบอกว่าสวยนะ ไฟท้ายค่อนข้างที่โฉบเฉี่ยวนะครับทรงคล้ายๆเหมือนปีกผีเสื้อหรือปีกแมงปออะไรก็ว่ากันไปนะฮะสวย นะครับ เดี๋ยวลองดูด้านหลังหน่อยนะครับ นี่ มาถึงด้านหลังแล้วก็ดูด้านหลังซะหน่อยเลยนะครับด้านหลังเดิมๆเลยนะฮะรางน้ำเนี่ยเดิมๆเลยนะครับไม่มีชนหนักไม่มีการแกะทำสีแต่อย่างใดนะฮะเดิมๆเลย นะฮะ นี่ ห้องเก็บสัมภาระเนี่ยค่อนข้างที่จะ ด้วยความเป็นเป็นเป็นคูเป้เนาะ อาจจะไม่ได้กว้างมากนะครับแต่ก็ถือว่ายังยังคงเก็บสัมภาระได้ในระดับหนึ่งกระเป๋าใบใหญ่สักใบหนึ่งแล้วก็ลูกกระเป๋าอีก ก็ก็ก็ถือว่าได้นะครับแต่จะไม่ได้กว้างมากนะฮะ โอเคมาเลย นะครับรอบๆคันนะฮะ ในส่วนของหลังคาเนี่ยเป็น panoramic sunroof เป็นหลังคาแก้วนะครับซึ่งเป็นตัวของ เอ เอ็ม จี เนี่ยก็เปิดสลูปได้เท่ๆอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาเข้ามาดูห้องเครื่อง นะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับตามสไตล์ของจ่ามอยอยู่แล้วนะเดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องก่อนนะครับแล้วค่อยเข้าไปดูภายในทีเดียวนะครับ เดี๋ยวดูส่วนของด้านในโครงสร้างตัวถังกันก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรนะฮะ อันนี้เนี่ยเราเก็บสีในส่วนของด้านหน้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเก็บสีจากร่องรอยการใช้งานแต่แน่นอนครับว่าไม่มีการชนหนักมาอย่างแน่นอนนะฮะเดี๋ยวให้ดูน็อตฝากระโปรงก่อนเลยอ่ะฝั่งนี้สังเกตฮะ คมกริบ นะครับคมกริบเลยนะฮะไล่ลงมาเลย นะตัวถังโครงสร้างตัวถังนี่ฮะน็อตคมๆครับไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะครับไล่มา ฝั่งนี้ก็ต้องเหมือนกันนะฮะน็อตฝากระโปรงคมๆเลยนะฮะ น็อตโครงสร้างตัวถังนะฮะ น็อตโช้คเหมือนเดิมนะครับไม่มีรอยแกะแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เอาไปซื้อไปเนี่ยสบายใจหายห่วงได้เลยนะฮะเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคมาเดี๋ยวให้ฟังเสียงหน่อย สตาร์ททีเดียวติดเลยติดชึงติดชึงนะนะ เสียงเครื่องนิ่งๆเลยนะครับจังหวะเดียวเนียนๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเอาไปสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับเท่านั้นยังไม่พอในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยเรามีรับประกันให้ด้วยหนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลนะครับจัดไปให้เลยนะครับอ่ะโอเคในส่วนของเครื่องยนต์ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ คูเป้สี่ประตูนะฮะทรงสปอร์ตก็ต้องกระชับนิดนึงเราเข้าใจได้นะครับในส่วนของเริ่มตั้งแต่คอนโซลแผงประตูก่อนเลยนะครับแผงประตูเนี่ยจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะฮะทั้งสองฝั่งเลยนะฝั่งคนขับและฝั่งคนนั่งนะครับมี Memory Seat ให้ด้วยนะครับสามจุดนะฮะ กระจกไฟฟ้านะฮะทั้งสี่บานเลยนะครับ เลื่อนลงมาในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยพวงมาลัยเป็น Multi Function นะครับเป็นท้ายตัดด้วย นะฮะเป็นทรง V shape มี airbag ตรงนี้ด้วย นะครับนี่คือพวงมาลัย นะฮะในส่วนของเกียร์เนี่ยจะอยู่ฝั่งขวานะเป็นก้านอยู่ฝั่งขวามี paddle shift ให้ด้วยนะ นะฮะเอาไว้ change เกียร์เล่นสนุกเลยเพราะว่าคันนี้เนี่ยมีโหมดสปอร์ตให้ด้วยนะครับโอเค ในส่วนของคอนโซลด้านบนนะฮะ ร่องรอยจากการใช้งานถือว่าน้อยมากนะ เนี่ยเราลองดูข้างข้างบนจะเป็น soft touch นะฮะ ถือว่าน้อยน้อยน้อยเลยแหละแทบจะไม่มีเลยนะสังเกตจากตาเพราะบางทีเนี่ยเราโอเคในกล้องอาจจะไม่ได้เห็นชัดแต่ผมว่าด้วยสายตาก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้มีรอยอะไรมากมาย นะครับนี่รถใช้งานนะเนี่ย นะอ่ะโอเคในส่วนด้านหน้านะครับมีแอร์อยู่ห้าช่องนะฮะฝั่ง ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งแล้วก็ตรงกลางอีกสามช่อง หน้าจอนะฮะก็เป็นจอมาตรฐานนะฮะ สามารถที่จะใช้ปุ่มควบคุมตรง Command Dial ตรงนี้ก็ได้นะฮะหรือเราจะเลือกดูในส่วนของวิทยุ เอ็ม พี สาม นะครับได้หมดเลยเชื่อมต่อบลูทูธก็ได้นะฮะ โอเค media นะฮะ ซี ดี เอ็ม พี สาม ได้นะครับวิทยุ โอเคหรือเราจะปรับในส่วนของ ปุ่มตรงคอนโซลด้านหน้านี้ก็ได้ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ฮะเป็นตัวเปลี่ยนโหมดสปอร์ตนะครับ S Sport E Eco แล้วก็ M Manual นะฮะเราสามารถที่จะใช้โหมดตรงนี้กับปุ่ม Paddle Shift ตรงนี้ในการ ขับขี่ได้นะครับซึ่งเดี๋ยวช่วงท้ายเนี่ยผมจะพาไปลองขับด้วยว่าจะสนุกขนาดไหนนะครับอ่ะโอเคตอนในส่วนของคอนโซลด้านหน้าเนี่ยจะประมาณนี้นะครับไมล์ตอนนี้นะฮะคันนี้เนี่ยปี สองพันสิบสี่ นะครับขับไปแล้วเนี่ย หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าโลเท่านั้นเอง ถ้าตอนนี้เนี่ยปี สองสิบสาม กลางปีนะครับปี สิบสี่ ก็ประมาณ เก้า ปี เก้า ปีวิ่งไปแสนสี่ก็ปีละ เกือบเกือบ สองหมื่น ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน นะครับในเรื่องของการใช้งานปกติทั่วไปผมว่าไม่ได้ขี้เหร่อะไรแล้วด้วยสมรรถนะของเบนซ์เนี่ยผมว่าเอาอยู่ นะครับยังใช้งานได้อีกเยอะนะครับอ่ะโอเคในส่วนของคอนโซลด้านหน้าเนี่ยจะมีประมาณนี้นะครับมีกล้องถอยหลังให้ด้วยเดี๋ยวผมลองดูนะ อ่า มีกล้องถอยหลังให้ด้วยแล้วก็มีเส้น guideline ไว้กะระยะได้อะไรได้นะครับ คันนี้เป็นเกียร์เจ็ด speed นะครับ คันนี้เป็นเกียร์เจ็ด speed นะครับสามารถที่จะใช้ paddle shift ในการขับขี่ได้มี cruise control ให้ด้วยนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ด้านซ้าย นะอ่ะโอเค ก็คอนโซลด้านหน้ามีประมาณนี้นะฮะด้านบนมีหลังคาซันรูฟ กดก็เปิดได้เลย นะฮะ step แรกเปิดผ้าม่านไปก่อน step สอง เปิดหลังคาตามไป นะ นี่ ก็ สไตล์ของ เอ เอ็ม จี อะนะ ก็ดูดูสปอร์ตดีผมชอบนะ ปิดก่อน นะ โอเคปิดสอง step นะปิดหลังคาก่อนแล้วก็ปิดม่านตาม นะครับ ในส่วนของ Airbag มีทั้งหมดเนี่ยทั้งคันในแปดจุดนะฮะก็ถือว่าในเรื่องของความปลอดภัยค่อนข้างที่จะครบครันพอสมควรนะครับอ่ะโอเคเพราะในส่วนด้านหน้าเนี่ยจะมีประมาณนี้ร่องรอยจากการใช้งานถือว่าน้อยมากนะครับในส่วนของเบาะฮะ เบาะเนี่ยเป็นเบาะหนัง เดินด้ายแดงเบาะหนังสีดำเดินด้ายแดงแล้วตัดด้วย Alcantara ฮะ คือ เฮ้ย สวยอ่ะ <laughs> นะครับนั่งสบายนะครับปีกไม่แตกฮะดู ร่องรอยจากการใช้งานถือว่าน้อยมากๆนะครับ โอเคด้านหน้ามีประมาณนี้เดี๋ยวไปนั่งด้านหลังกันหน่อยว่าจะเป็นยังไงเพราะตอนนี้เนี่ยผมปรับที่นั่งด้านหน้าคนขับเนี่ยพร้อมใช้งานและเดี๋ยวเราลองไปดูว่าเมื่อนั่งด้านหลังเนี่ยเอ่อจะเป็นยังไงนะไป สามคนอัดได้ นะครับอืมแต่ถ้าเกิดสองคนกำลังดีแต่น่าเสียดายอ่ะ ไม่มีแอร์หลัง ตอนนี้ไม่มีแอร์หลังให้ <laughs> นะ โล่งเลยอ่ะ เออแต่ในส่วนของสภาพเบาะนะฮะยังโอเคยังกริบอยู่ นะครับเบาะดำเดินด้ายแดงพร้อมกับ Alcantara คือ feel เดียวกันกับเบาะที่คนขับด้านหน้าเลยเฮ้ยนี่ขนาดผมนั่งดูดิ <laughs> หัวติด <laughs> เออนะครับก็บรรยากาศภายในค่อนข้างที่จะยังใหม่อยู่พร้อมใช้งานนะฮะเอาไปใช้งานได้เลยนะอ่ะ ประมาณนี้ด้านหน้าด้านหลังประมาณนี้และเดี๋ยวผมจะพาไปขับหน่อยว่า feeling เป็นยังไงนะฮะไป เดี๋ยวเรามาลองขับกันหน่อยนะครับว่า feeling จะเป็นยังไงนะครับสำหรับ เอ เอ็ม จี ทรงสปอร์ตคันนี้ นะครับจะได้ลองดูโหมดทั้งโหมดสปอร์ตโหมด Eco นะฮะแล้วโหมด M ด้วยนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ feeling การขับขี่ช่วงล่างโอเคนะครับเกียร์โอเคดีนะฮะ ตอนนี้เนี่ยเราขับโหมด Eco อยู่ นะครับ ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่ นะฮะ ตัวนี้เจ็ด speed ด้วยนะครับเป็นออโต้เจ็ด speed ก็ถือว่าโอเค กำลังดีนะฮะถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับเป็น เอ เอ็ม จี ตัวสปอร์ตอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองดูกันถนนโล่งๆละ อ่ะเดี๋ยวลองดูโหมดสปอร์ตสักหน่อยว่าเอ่อ จะ ขนาดไหนนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาดูโหมดสปอร์ตกันสักหน่อย นะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะตอนนี้ถนนโล่งๆละนะฮะ ไอ้ยา พอเปลี่ยนโหมดแล้วรู้สึกว่า พอกดโหมดแล้วแรงมาเลยนะ นะฮะมี paddle shift ในการเล่นกับความเร็วได้ด้วยนะฮะ หลังติดเบาะก็ถือว่าไม่ เฮ้ยใช้ได้นะ โอ้โหได้ feel เอ เอ็ม จี จริงๆนะสำหรับคันนี้นะครับ ก็ถือว่าขับสนุกนะครับ โอ้ย พอกดโหมดสปอร์ตนี่คือแรงมาเต็มนะถือว่าใช้ได้ นะครับช่วงล่างคมอยู่นะครับอาจจะไม่ได้นุ่มจ๋าแต่ไม่กระด้างนะฮะ ใช้ได้ใช้ได้ ขับสนุกครับ วัยรุ่นก็ขับได้นะฮะแล้วก็ สาวๆก็โอเคนะครับ โอ้โห ลองเปลี่ยนตอนนี้เปลี่ยนเป็นโหมด M ละนะฮะ manual เดี๋ยวลองดูว่าโหมด M จะเป็นยังไงเนี่ยเพราะว่ามี Paddle Shift ให้เราได้ได้ใช้ด้วยนะครับ โอ้โห โหมด M นี่คือเราใช้ Paddle Shift ช่วยแบบเพียวๆเลยนะครับ เดี๋ยวรอจังหวะนิดหนึ่งนะเพราะตอนนี้รถก็ค่อนข้างที่จะหนาแน่นนะฮะ feeling feeling การขับขี่ถือว่าโอเคเลยล่ะนะใน เอ เอ็ม จี ราคาไม่ถึงล้านผมว่าโอเค นะฮะ โอเคก็ถือว่าสามโหมดด้วยกันนะฮะตามนั้นเลยนะครับสำหรับโหมดการขับขี่ใน Benz ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี ตัวนี้นะครับ เป็นไง feeling ในการขับขี่ต้องบอกว่าสไตล์ เอ เอ็ม จี เข้ามาจริงๆนะนะฮะกับ Mercedes-Benz ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี คันนี้นะครับโหมดสปอร์ตก็ถือว่าหลังติดเบาะใช้ได้นะฮะช่วงล่างเอาอยู่คุณภาพเกียร์เอาอยู่นะครับโอเคในส่วนของราคานะครับสำหรับเจ้า Mercedes-Benz ซี แอล อี สองห้าศูนย์ คันนี้นะครับเปิดราคาไปที่ หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่ถ้าเป็น เอฟ ซี ของเรา กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับสนใจคันนี้แคปหน้าจอมาผมลดเหลือ เกาแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไม่ถึงล้านฮะ แล้วผ่อนเนี่ยไม่ถึง สองหมื่น ต่อเดือนนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลย นะครับ ราคานี้ผมให้ในส่วนของรับประกันเครื่องและเกียร์ให้อีกหนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลนะครับจัดไป full option ได้เลยสำหรับผู้ที่สนใจและเป็น เอฟ ซี ของเรานะครับ หรือจะโทรตรงได้เลยนะครับเราจะได้พูดคุยกันมากขึ้นนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สาม ห้า ห้า หก สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สาม ห้า ห้า หก สอง นะครับนะต่างจังหวัดออกรถได้ไหมออกรถได้ครับเรามีไฟแนนซ์บริการเซ็นให้ถึงที่ นะครับจะส่งฟรีไหมเดี๋ยวเรามาคุยกันอาจจะส่งฟรีก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับพื้นที่แล้วก็ระยะทาง สำหรับวันนี้ก็ได้พามาชมเจ้า Mercedes-Benz ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี สีขาวคันนี้ นะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์แต่ถ้ายังไม่ชอบเรายังมีอีกหนึ่งคัน นะฮะ สีบรอนซ์เงินคันนี้ นะครับปีใหม่กว่า คันนี้เนี่ยปี สองพันสิบสี่ ไม่แสนสี่นะครับขับปีละไม่ถึง สองหมื่น นะฮะราคารวมส่วนลดไปแล้วอันนี้ไม่ถึงล้าน นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น เอ เอ็ม จี คันนี้นะครับปี สองพันสิบหก ไม่ เจ็ดหมื่น หน่อยๆนะครับเปิดราคาไปที่ล้านสอง หนึ่งล้านสองแสนบาทเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับจัดเต็มได้เลยนะครับรับประกันเครื่องและเกียร์ให้หนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเหมือนกันและแน่นอนครับจ่ามาทั้งทีต้องมีส่วนลดให้เมื่อกี้นี้ราคาเต็มคันนี้ นะปี สองพันสิบหก ไม่ เจ็ดหมื่น หน่อยๆนะฮะเปิดราคาเต็มไปที่หนึ่งล้านสองแสนนะฮะแต่สำหรับคนที่ชมวิดีโอนี้นะ จะลดให้ไปเลยนะฮะให้เหลือ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเอาไปเลย นะฮะถูกใจคันไหนเลือกได้เลยนะครับไม่ต่างกันปีต่างกันนะครับ หรือ อยากจะดูรถยุโรปคันไหนที่ มีในเต็นท์เราเรามีให้เลือกมากกว่า สองร้อยห้าสิบ คันนะครับอยากดูคันไหนอยากชมคันไหนพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวจ่าจะพามาชมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าชอบคลิปวิดีโอลักษณะนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากเรานะครับ รถมือสองคุณภาพดีมีให้เลือกมากกว่า สองร้อยห้าสิบ คันนะครับ ที เค Auto Car สอง รถมือสองคุณภาพดีอนุมัติไวเต็มใจให้บริการครับ ไปสวัสดีครับ